คุณผู้ฟังครับ ถ้าผมนึกถึงชื่อพระนเรศวร ภาพแรกในหัวของคุณคืออะไรครับ กษัตริย์นักรบผู้เกรียงไกรบนหลังช้าง วีรบุรุษผู้กอบกู้เอกราช หรือรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนกราบไหว้ขอพร ภาพเหล่านั้นคือตอนจบครับ คือฉากสุดท้ายของหนังที่จบอย่างสวยงาม แต่ในคลิปนี้ผมอยากชวนคุณย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น จุดที่ไม่มีใครอยากจดจำ และไม่มีตำราเรียนเล่มไหนเขียนถึงความรู้สึกข้างใน ลองจินตนาการว่าคุณเป็นเด็กอายุ เก้า ขวบครับ ในวัยที่เด็กคนอื่นกำลังวิ่งเล่น เตะตะกร้อ หรือนอนหนุนตักแม่ แต่คุณกลับถูกพ่อแม่จับแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่หรูหราที่สุด แล้วพาไปส่งที่หน้าประตูเมือง เพื่อส่งมอบให้กับศัตรูที่เพิ่งเผาบ้านเผาเมืองคุณ คุณไม่ได้ไปในฐานะแขกนะครับ ไม่ได้ไปเรียนต่อเมืองนอก แต่คุณไปในฐานะหลักประกัน หลักประกันที่มีชีวิต เพื่อบอกพ่อคุณว่าถ้าคิดจะกบฏ ลูกคนนี้ตาย ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก แผ่นดินพิษณุโลกและอยุธยากำลังตกอยู่ใต้เงาทะมึนของมหาอำนาจใหม่แห่งลุ่มน้ำอิรวดี นั่นคือหงสาวดี ภายใต้การนำของพระเจ้าบุเรงนอง เราต้องเข้าใจก่อนครับว่าบุเรงนองในยุคนั้นไม่ใช่แค่กษัตริย์พม่าธรรมดา แต่เขาคือ God King หรือสมมุติเทพ ผู้ชนะสิบทิศ กองทัพของเขาเกรียงไกรที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่มีกำแพงเมืองไหนต้านทานได้ รวมถึงพิษณุโลกของพระมหาธรรมราชา หรือพ่อของพระนเรศวร เมื่อพิษณุโลกยอมจำนน สิ่งที่ผู้ชนะต้องการไม่ใช่แค่ทองคำหรือเสบียง แต่คือความจงรักภักดี และเครื่องมือที่ยืนยันความภักดีได้ดีที่สุดในสมัยโบราณ คือลูกชายครับ พระองค์ดำหรือพระนเรศวรถูกเลือกให้เป็นหลักจำนำหรือ hostage ที่ต้องเดินทางจากอกแม่ พระวิสุทธิกษัตรี ข้ามเทือกเขาตะนาวศรีสู่เมืองหงสาวดี ลองนึกภาพเด็กเก้าขวบนั่งอยู่บนหลังช้าง มองกลับไปเห็นพ่อแม่ยืนส่งด้วยน้ำตา และหันหน้าไปเจอแต่ทหารหน้าตาดุดัน พูดภาษาที่ฟังไม่ออก การเดินทางไกลนับเดือนผ่านป่าดงดิบ ในหัวของเด็กคนนั้นคงมีแต่คำถามว่า พ่อทิ้งผมทำไม หรือผมทำอะไรผิด นี่คือบาดแผลแรกที่เปลี่ยนเด็กชายไร้เดียงสา ให้กลายเป็นคนที่ต้องเข้มแข็งเกินวัย เมื่อมาถึงหงสาวดี พระองค์ดำไม่ได้ถูกจับขังคุกมืดนะครับ ตรงกันข้าม พระองค์ได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติในฐานะพระราชบุตรบุญธรรมของพระเจ้าบุเรงนอง ได้อยู่ในวังที่สวยงาม มีข้าราชบริพารคอยรับใช้ กินดีอยู่ดี มีเสื้อผ้าไหมทองคำใส่ แต่มันคือกรงทองครับ เป็นกรงที่มองไม่เห็นลูกกรง แต่สัมผัสได้ทุกลมหายใจ พระองค์ดำต้องใช้ชีวิตท่ามกลางสายตาของขุนนางพม่า ทุกคำพูดถูกจดบันทึก ทุกการกระทำถูกจับตามอง มีนักประวัติศาสตร์วิเคราะห์ว่า พระเจ้าบุเรงนองเป็นคนที่ psychological master หรือเก่งจิตวิทยามาก เขาเลี้ยงดูพระนเรศวรอย่างดี เพื่อให้เด็กรักและลืมรากเหง้าตัวเอง เขาต้องการล้างสมองหรือ brainwash ให้เด็กคนนี้โตขึ้นมาเป็นขุนศึกคู่ใจของหงสาวดี เป็นแม่ทัพที่จะกลับไปปกครองไทยในนามของพม่า พระนเรศวรต้องเรียนภาษาพม่า วัฒนธรรมพม่า ต้องกราบไหว้พระกษัตริย์ที่ตีเมืองตัวเองแตก ความสับสนในใจเด็กคนหนึ่งมันมหาศาลครับ คนนี้คือพ่อบุญธรรมที่ใจดี แต่ก็เป็นคนเดียวกับที่ทำให้แม่เราต้องร้องไห้ ความย้อนแย้งนี้แหละครับ ที่หล่อหลอมให้พระองค์กลายเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งที่สุด แต่ชีวิตในหงสาวดีไม่ได้มีแค่เรียนหนังสือกับนั่งสมาธิ หงสาวดีคือเมืองนักรบ พระเจ้าบุเรงนองทำสงครามตลอดเวลา และพระนเรศวรในฐานะลูกบุญธรรม ก็ต้องติดตามเสด็จไปดูงาน หรืออยู่ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญ สิ่งที่เด็กอายุไม่ถึงสิบขวบต้องเห็นไม่ใช่เรื่องเล่นๆ พระองค์ได้เห็นเชลยศึกที่ถูกกวาดต้อนมานับหมื่น ถูกใช้งานเยี่ยงทาส ได้เห็นการลงโทษกบฏ การประหารชีวิตที่โหดเหี้ยมกลางเมือง ได้เห็นหัวคนเสียบประจานเพื่อเตือนสติเมืองขึ้นอื่นๆ คุณลองคิดดูสิครับ เด็กคนอื่นอาจจะกลัวผี แต่พระนเรศวรกลัวการเมือง พระองค์เรียนรู้ผ่านเลือดว่า ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์ร้องขอชีวิต ความเมตตาใช้ไม่ได้ผลในสนามรบ และอำนาจคือสิ่งเดียวที่จะปกป้องตัวเองได้ มีบันทึกหรือเกร็ดเล่าขานว่า พระนเรศวรมักจะเงียบขรึง ไม่ค่อยเล่นซนเหมือนเด็กคนอื่น สายตาของพระองค์มักจะสังเกต จดจำ ท่านไม่ได้มองทหารพม่าด้วยความกลัว แต่มองเพื่อหาจุดอ่อน ท่านไม่ได้มองกำแพงเมืองหงสาวดีว่าสูงแค่ไหน แต่มองว่าจะข้ามมันไปยังไง นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าพระนเรศวรแตกสลายไปตอนนั้น เราคงไม่มีมหาราชในวันนี้ แต่เพราะความกดดันนั้นได้บีบอัดก้อนถ่านให้กลายเป็นเพชรที่แข็งแกร่งที่สุด หก ปีเต็มๆ ที่พระองค์ดำใช้ชีวิตเป็นตัวประกันในดงศัตรู จากเด็กชายตัวเล็กๆ เริ่มแตกเนื้อหนุ่ม จากความหวาดกลัวกลายเป็นความเข้าใจ พระองค์เข้าใจภาษา เข้าใจยุทธศาสตร์ และที่สำคัญที่สุด เข้าใจหัวใจของศัตรู พระเจ้าบุเรงนองอาจจะคิดว่าเขาเลี้ยงลูกเสือให้เชื่องได้ แต่หารู้ไม่ว่าเสือตัวนี้ไม่ได้เชื่อง มันแค่ซ่อนเล็บรอเวลาที่เหมาะสม คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวในวัยเด็กของพระนเรศวร สอนให้เรารู้ว่า วีรบุรุษที่เรากราบไหว้ไม่ได้เกิดมาพร้อมดาบและชุดเกราะ แต่เกิดมาพร้อมกับบาดแผลทางใจที่สาหัส เขาคือเด็กที่ถูกพรากจากบ้าน คือเชลยที่มีโทษประหารติดตัวตั้งแต่เกิด แต่แทนที่จะยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขาเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน คุณผู้ฟังครับ ในประวัติศาสตร์สงคราม มีคำกล่าวหนึ่งที่น่าสนใจว่า จงเก็บมิตรไว้ใกล้ตัว แต่จงเก็บศัตรูไว้ใกล้กว่า พระเจ้าบุเรงนอง ผู้ชนะสิบทิศทำตามคำกล่าวนั้นเป๊ะๆครับ เขาเก็บองค์ดำหรือพระนเรศวรไว้ใกล้ตัวมาก ใกล้ขนาดที่ว่าส่งเข้าโรงเรียนเดียวกับลูกหลานตัวเอง สอนวิชาการรบที่ดีที่สุด สอนยุทธศาสตร์การเมืองที่ล้ำลึกที่สุด ด้วยความหวังว่าเด็กคนนี้จะเติบโตขึ้นมาเป็นดาบที่คมที่สุดของหงสาวดี แต่สิ่งที่พระเจ้าบุเรงนองอาจลืมคิดไปคือ เมื่อคุณลับดาบจนคมกริบแล้ว ดาบเล่มนั้นมันไม่ได้เลือกนายครับ มันพร้อมจะบาดมือคนถือได้เสมอ ถ้าคนถือประมาท ในตอนนี้เราจะพาคุณเจาะลึกเข้าไปในหลักสูตรที่พระนเรศวรต้องเรียน หลักสูตรที่เปลี่ยนเชลยศึกให้กลายเป็นอัจฉริยะทางสงคราม วิชาที่ทำให้คนไทยตัวเล็กๆ กล้าลุกขึ้นมาท้าทายมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของเอเชีย เขาเรียนอะไรมา และเขาขโมยความลับอะไรของพม่ากลับมาบ้าง หงสาวดีในยุคที่พระนเรศวรโตมาไม่ใช่แค่เมืองธรรมดาครับ แต่มันคือนิวยอร์กหรือลอนดอนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคนั้น มันคือศูนย์กลางของจักรวรรดิที่กว้างใหญ่ไพศาล กินพื้นที่ตั้งแต่พม่า ไทย ลาว ไปจนถึงจีนตอนใต้บางส่วน ที่นี่พระนเรศวรได้เห็นโลกกว้างแบบที่หาไม่ได้ในอยุธยา พระองค์ได้เห็นกองทัพพหุวัฒนธรรม หรือ Multi-Ethnic Army กองทัพพม่าไม่ได้มีแค่คนพม่าครับ แต่มีทั้งกองม้าแซมมา ไทยใหญ่นะครับ กองธนูมอญ กองช้างลาว และที่สำคัญที่สุดคือทหารรับจ้างโปรตุเกส หรือ Portuguese Mercenaries นี่คือจุดเปลี่ยนแรกครับ ในขณะที่เด็กไทยทั่วไปเรียนฟันดาบ พระนเรศวรได้เห็นปืนไฟของฝรั่ง พระองค์ได้เห็นระเบียบวินัยแบบตะวันตก ได้เห็นประสิทธิภาพของเทคโนโลยี นักประวัติศาสตร์เชื่อว่า ความสนใจในอาวุธปืนของพระนเรศวรเริ่มต้นที่นี่แหละครับ พระองค์ตระหนักตั้งแต่เด็กว่า ดาบอาจจะสู้ปืนไม่ได้ และความกล้าสู้เทคโนโลยีไม่ได้ พระองค์ไม่ได้เรียนแค่ในห้องเรียนครับ แต่สนามฝึกซ้อมของหงสาวดีคือห้องเรียนจริง พระองค์ต้องฝึกขี่ช้าง ขี่ม้า ยิงธนู และการต่อสู้ระยะประชิด ร่วมกับเหล่าราชบุตรพม่า รวมถึงมังสามเกียรติ หรือมังกยอชวา ลูกชายของพระเจ้านันทบุเรง ลองนึกภาพนะครับ เด็กชายไทยตัวเล็กๆ ต้องสู้กับเด็กพม่าเจ้าถิ่น ถ้าแพ้ก็โดนล้อว่าเป็นเชลย ถ้าชนะก็อาจโดนหมั่นไส้ สถานการณ์บีบให้พระองค์ต้องเก่งกว่าคนอื่นสองเท่า และฉลาดกว่าคนอื่นสามเท่าเพื่อเอาตัวรอด
แต่วิชาที่สำคัญกว่าการฟันดาบ คือวิธีคิด mindset ครับ พระเจ้าบุเรงนองทรงเอ็นดูพระนเรศวรเหมือนลูกแท้ๆ ท่านมักจะเรียกพระองค์ดำไปนั่งฟังการว่าราชการหรือการวางแผนรบ สิ่งที่พระนเรศวรได้เรียนรู้คือ Grand Strategy หรือยุทธศาสตร์ระดับมหภาค การระดมพล พม่าทำยังไงถึงเรียกคนเป็นแสนได้ในเวลาสั้นๆ การเสบียง กองทัพขนาดมหึมา กินข้าวยังไงไม่ให้อดตาย จิตวิทยา การใช้ความกลัว fear และความเมตตา mercy สลับกันเพื่อปกครองเมืองขึ้น แต่ในขณะที่เรียน พระนเรศวรแอบจดครับ ไม่ได้ใช้จดลงกระดาษ แต่จดลงในสมอง พระองค์มองเห็นจุดอ่อนของกองทัพพม่าที่คนอื่นมองข้าม จุดอ่อนนั้นคือ ความใหญ่โตที่อุ้ยอ้าย กองทัพพม่าเน้นปริมาณ quantity เน้นการปะทะซึ่งหน้า การเคลื่อนทัพช้า การสื่อสารลำบาก และถ้าแม่ทัพใหญ่ล้ม ทั้งกองทัพจะรวนทันที Chain of Command ที่เปราะบาง พระองค์เก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้เงียบๆ ถ้าวันหนึ่งเราต้องสู้กับยักษ์ เราจะไปงัดข้อกับยักษ์ไม่ได้ เราต้องเร็วกว่า แม่นยำกว่า และตีที่หัวใจของยักษ์ นี่คือที่มาของยุทธวิธีรบแบบกองโจร Guerrilla Warfare และการใช้หน่วยเคลื่อนที่เร็ว ที่พระนเรศวรจะนำมาใช้ถลงพม่าในอนาคต หลายคนอาจสงสัยว่า ไปอยู่เมืองพม่านานขนาดนั้น กินข้าวพม่า เรียนวิชาพม่า มีเพื่อนเป็นพม่า ทำไมพระนเรศวรถึงไม่กลายเป็นพม่าไปเลย ทำไมถึงยังจงรักภักดีต่ออยุธยา ที่ตอนนั้นเป็นแค่เมืองโทรมๆ คำตอบอาจอยู่ที่ความเจ็บปวดที่ฝังลึกครับ ทุกครั้งที่มีข่าวมาจากอยุธยาคือข่าวร้าย พ่อต้องส่งส่วย น้องสาวพระสุพรรณกัลยาต้องมาเป็นตัวประกันเพิ่ม ประชาชนไทยถูกกวาดต้อนมาเป็นแรงงานสร้างเจดีย์ ความรู้ที่พระองค์เรียนมาไม่ได้ทำให้พระองค์ลืมชาติ แต่มันทำให้พระองค์ร้อนรุ่มเหมือนคนที่มีกุญแจอยู่ในมือ แต่ออกไปไขประตูคุกไม่ได้ ต้องรอ รอเวลาที่เหมาะสม พระเจ้าบุเรงนองอาจจะคิดว่าเขาซื้อใจพระนเรศวรได้แล้ว เขาให้ยศ ให้ตำแหน่ง ให้เกียรติ แต่สิ่งที่เขาให้ไม่ได้คืออิสรภาพ และสำหรับลูกผู้ชายที่ชื่อนเรศวร อิสรภาพมีค่ามากกว่าราชบัลลังก์ใดๆ เมื่อพระเจ้าบุเรงนองสวรรคต โลกก็เปลี่ยนไป พระนเรศวรซึ่งตอนนี้เติบโตเป็นหนุ่มฉกรรจ์ฉกรรจ์ถูกส่งตัวกลับพิษณุโลก ไม่ใช่เพราะพม่าใจดี แต่เพื่อให้ไปเป็นกันชน ป้องกันเขมร และเพื่อให้ไปช่วยคุมคนไทยไม่ให้แตกแถว ท่านกลับมาพร้อมกับใบปริญญาที่มองไม่เห็น วิชาการรบแบบจักรวรรดิ ความรู้เรื่องปืนไฟตะวันตก และแผนที่จุดอ่อนของพม่าที่อยู่ในหัว โรงเรียนของนักฆ่าได้ผลิตนักเรียนที่เก่งที่สุดออกมาแล้ว แต่นักเรียนคนนี้กำลังจะหันปากกระบอกปืน กลับไปหาครูของเขาเอง คุณผู้ฟังครับ คุณมีเพื่อนสมัยเด็กไหมครับ เพื่อนที่โตมาด้วยกัน วิ่งเล่นไล่จับกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน เพื่อนที่คุณรู้ใจมันดีที่สุด แล้วมันก็รู้ทันคุณทุกอย่าง ลองจินตนาการดูนะครับว่า วันหนึ่ง โลกบอกคุณว่า เพื่อนคนนี้แหละ คือคนที่คุณต้องฆ่า และถ้าคุณไม่ฆ่ามัน มันก็จะฆ่าคุณ นี่ไม่ใช่พล็อตหนังดราม่าเกาหลีนะครับ แต่นี่คือชีวิตจริงของพระนเรศวรและมังกยอชวา หรือพระมหาอุปราชา ในตำราเรียนเราเห็นเขาเป็นคู่แค้น เป็นศัตรูคู่อาฆาต แต่ในความเป็นมนุษย์ พวกเขาคือเด็กหนุ่มสองคนที่เติบโตมาในรั้ววังเดียวกัน เรียนรู้วิชาจากครูคนเดียวกัน และอาจจะเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่เข้าใจความโดดเดี่ยวของกันและกัน ย้อนกลับไปในช่วงที่พระนเรศวรยังเป็นตัวประกันในหงสาวดี ในขณะที่พระองค์เป็นลูกเลี้ยง มังกยอชวา หรือมังสามเกียรติ คือหลานรักของพระเจ้าบุเรงนอง และเป็นลูกของพระเจ้านันทบุเรง ทั้งสองคนอายุไล่เลี่ยกันครับ เติบโตมาในเจนเดียวกัน ในวังที่เต็มไปด้วยผู้ใหญ่จอมวางแผน เด็กสองคนนี้เป็นคู่ซ้อมหรือ sparring partners ที่สมน้ำสมเนื้อที่สุด คนหนึ่งคือเสือดำจากอยุธยา สุขุม นิ่งลึก เก็บความรู้สึก อีกคนคือมังกรน้อยแห่งหงสาวดี ร้อนแรง มั่นใจ แบกศักดิ์ศรีเจ้าของบ้าน ตำนานที่เราได้ยินบ่อยที่สุดคือเรื่องตีไก่ วันที่ไก่ของพระนเรศวรตีชนะไก่ของมังกยอชวา และมังกยอชวาพูดด้วยความเจ็บใจว่า ไก่เชลยตัวนี้เก่งจริงหนอ และพระนเรศวรตอบกลับว่า ไก่เชลยตัวนี้อย่าว่าแต่ตีพนันชนเอาเดิมพันเลย ตีพนันบ้านเมืองกันก็ยังได้ ประโยคนี้ถ้ามองผิวเผินคือการขิงกันของเด็กวัยรุ่น แต่ถ้ามองให้ลึกมันคือจุดแตกหักครับ มันคือวันที่เส้นบางระหว่างเพื่อนเล่นกับศัตรูถูกขีดขึ้นชัดเจน มังกยอชวาคงรู้สึกเจ็บปวดไม่น้อย เพราะลึกๆแล้วเขาอาจจะอิจฉาพระนเรศวร อิจฉาในความเก่งกาจ ความเด็ดเดี่ยว และบารมีที่พระเจ้าบุเรงนอง หรือปู่ของเขามอบให้พระนเรศวร ความรู้สึกเป็นรองทั้งที่เป็นเจ้าของบ้าน มันกัดกินใจมังกยอชวามาตั้งแต่เด็ก มันไม่ใช่แค่ความเกลียดครับ แต่มันคือปมด้อยหรือ inferiority complex ที่ผลักดันให้เขาต้องเอาชนะพระนเรศวรให้ได้ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม เมื่อพระนเรศวรหนีกลับอยุธยา ประกาศอิสรภาพ ทั้งสองคนก็แยกจากกัน เหมือนนกสองตัวที่บินไปคนละทิศ พระนเรศวรกลับไปสร้างรังใหม่ที่อยุธยา เปลี่ยนเมืองให้กลายเป็นป้อมปราการเหล็ก มังกยชวาขึ้นเป็นพระมหาอุปราชา หรือรัชทายาท แบกความคาดหวังของจักรวรรดิไว้บนบ่า
คุณผู้ฟังครับ ชีวิตของมังกยชวาน่าสงสารนะครับ พ่อของเขาคือพระเจ้านันทบุเรง ไม่เหมือนปู่บุเรงนง นันทบุเรงมีความหวาดระแวงและกดดันลูกชายอย่างหนัก ทุกครั้งที่พระนเรศวรชนะศึก นันทบุเรงจะหันมาด่าลูกชายตัวเองว่า ดูมันสิ มันยังทำได้ ทำไมแกทำไม่ได้ มังกยชวาไม่ได้รบเพราะอยากรบ แต่รบเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้พ่อเห็น เขาต้องยกทัพมาครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ใช่เพราะเกลียดคนไทย แต่เพราะถ้าเขาไม่ชนะพระนเรศวร เขาก็ไม่มีที่ยืนในบ้านตัวเอง ลองคิดดูสิครับ การที่ต้องยกทัพไปฆ่าเพื่อนเก่า ที่เรารู้อยู่เต็มอกว่ามันเก่งกว่าเรา มันต้องใช้ความกล้าหาญหรือความสิ้นหวังมากแค่ไหน แล้วแล้ววันเห็นโชคชะตาก็มาถึง เหตุการณ์ก่อนยุทธหัตถี พระเจ้านันทบุเรงสั่งให้มังกยชวายกทัพใหญ่มาเผด็จศึก มีเกร็ดเล่าว่าก่อนออกมา มังกยชวาไม่อยากมาเลย โหรทำนายว่าชะตาขาด เขาร่ำลาลูกเมียด้วยน้ำตา เหมือนเขารู้ลางสังหรณ์ว่า ครั้งนี้คงไม่ได้กลับมา แต่คำสั่งพ่อคือประกาศสิทธิ์ ถ้าแกไม่ไปก็เอาผ้าถุงผู้หญิงมาใส่ซะ คือคำดูถูกที่เจ็บแสบที่สุดในยุคนั้น มังกยชวาจึงต้องขึ้นหลังช้าง เดินทางสู่หนองสาหร่าย เพื่อไปพบกับเพื่อนรักคนสุดท้าย ผมอยากให้คุณมองข้ามภาพวีรบุรุษบนหลังช้างไปก่อน แล้วมองเห็นมนุษย์สองคน คนหนึ่งสู้เพื่ออิสรภาพของแผ่นดิน เดิมพันด้วยชีวิตคนทั้งชาติ อีกคนสู้เพื่อศักดิ์ศรีและการยอมรับจากพ่อ เดิมพันด้วยชีวิตตัวเอง ทั้งคู่ไม่มีทางเลือกครับ สงครามไม่เคยถามว่าคุณพร้อมไหม มันไม่สนว่าคุณเคยวิ่งเล่นด้วยกันมาหรือเปล่า มันแค่บอกว่าวันนี้ต้องมีคนหนึ่งตายและอีกคนรอด การเผชิญหน้ากันที่หนองสาหร่าย ไม่ใช่แค่การดวลยุทธวิธี แต่มันคือบทสรุปของความสัมพันธ์ที่ยาวนานนับสิบปี วินาทีที่ง้าวฟันลงไป วินาทีที่มังกยชวาสิ้นใจบนคอช้าง พระนเรศวรทรงคิดอะไรอยู่ครับ ท่านอาจจะดีใจที่ชัยชนะเป็นของไทย แต่ลึกๆในใจของเด็กชายองค์ดำอาจจะกำลังร้องไห้กับเพื่อนเล่นคนนั้น เพื่อนที่เป็นกระจกสะท้อนตัวเขา เพื่อนที่เข้าใจเขาที่สุดในจักรวาลนี้ ชัยชนะของพระนเรศวรในครั้งนี้ ยิ่งใหญ่เกรียงไกร แต่ราคามันแพงเหลือเกินครับ ท่านต้องแลกมันมาด้วยชีวิตของคนที่เคยใกล้ชิดที่สุด
คุณผู้ฟังครับ ในชีวิตของคุณเคยเจอสถานการณ์ที่เรียกว่าหลังพิงฝาไหมครับ สถานการณ์ที่ข้างหน้าคือนรก ข้างหลังคือหน้าผา และคุณมีเวลาตัดสินใจแค่ชั่วอึดใจเดียว เรามักได้ยินเรื่องราวการประกาศอิสรภาพของสมเด็จพระนเรศวร ในฐานะวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ กึกก้อง เกรียงไกร ภาพที่ท่านหลั่งน้ำทักษิโณทก หรือเทน้ำลงสู่แผ่นดิน ดูเท่ ดูสง่างาม แต่ถ้าเราถอดฟิลเตอร์ความเท่นั้นออกไป ความจริงที่ซ่อนอยู่คือความกลัวและความสิ้นหวังครับ ณ วินาทีนั้น พระนเรศวรไม่ได้ประกาศอิสรภาพเพราะท่านมั่นใจว่าจะชนะ ท่านไม่ได้มีกองทัพ ท่านไม่มีปืนใหญ่ที่ทันสมัยกว่าพม่า อยุธยาตอนนั้นอ่อนแอจนแทบจะยืนไม่ไหว แต่ท่านทำเพราะท่านไม่มีทางเลือกอื่น มันคือการเดิมพันด้วยชีวิตของคนทั้งแผ่นดิน มันคือวินาทีที่คนคนหนึ่งตัดสินใจว่า ยอมตายดาบหน้าดีกว่าอยู่เป็นทาสต่อไป ปีพศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บรรยากาศในจักรวรรดิหงสาวดีเริ่มมาคุ พระเจ้านันทบุเรง พ่อของมังกยอชวา กำลังเผชิญกบฏที่เมืองอังวะ ทำธรรมเนียม เมืองขึ้นทุกเมืองต้องส่งกองทัพไปช่วยปราบกบฏ รวมถึงพิษณุโลกของพระนเรศวรด้วย แต่ครั้งนี้มันมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งครับ พระนเรศวรเดินทัพช้ามาก ช้าจนผิดสังเกต เหมือนท่านกำลังหยั่งเชิงดูทิศทางลม เพราะสัญชาตญาณของท่านเตือนว่า การไปครั้งนี้อาจไม่ได้กลับมา และสัญชาตญาณนั้นก็ถูกต้อง พระเจ้านันทบุเรงไม่ได้ต้องการให้พระนเรศวรมาช่วยรบ แต่ต้องการล่อให้มาติดกับแล้วกำจัดทิ้ง เขาสั่งลับๆให้แม่ทัพมอญสองคน คือพระยาเกียรติและพระยาราม ทำทีเป็นต้อนรับพระนเรศวร แล้วหาจังหวะลอบสังหารซะ ลองนึกภาพนะครับ พระนเรศวรกำลังเดินเข้าสู่ปากเถ้าเสือ โดยที่เสือเตรียมกรงเล็บไว้รอตะปบแล้ว ถ้านี่เป็นหนัง นี่คือฉากที่คนดูลุ้นจนตัวเกรงว่าพระเอกจะรู้ตัวเมื่อไหร่ จุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์เกิดขึ้นที่เมืองชายแดนเล็กๆ ชื่อเมืองแครง พระยาเกียรติและพระยาราม ผู้ได้รับคำสั่งให้ฆ่าพระนเรศวร เกิดเปลี่ยนใจกระทันหันครับ ทำไมครับ ทำไมมือสังหารถึงวางมีดลง ความศรัทธา พวกเขาเห็นพระนเรศวรมาตั้งแต่เด็ก รู้ว่าคนนี้คือของจริง ความแค้น พวกชาวมอญเองก็ถูกพม่ากดขี่ไม่ต่างจากไทย พวกเขารอคอยคนที่จะมาปลดแอกให้ พวกเขาจึงตัดสินใจแอบมาเข้าเฝ้าพระนเรศวรกลางดึก แล้วคายความลับทั้งหมดว่า พระเจ้าอยู่หัวครับ อย่าเสด็จไปเลย ทางข้างหน้าคือความตาย พระเจ้านันทบุเรงสั่งให้พวกข้าพเจ้ามาลอบปลงพระชน วินาทีที่ได้ยินความจริงนี้ครับ โลกของพระนเรศวรหยุดหมุนครับ ความหวาดระแวงกลายเป็นความจริง ตอนนี้ท่านยืนอยู่บนทางสามแพร่ง ทางที่หนึ่งเดินหน้าไปหงสาวดี เท่ากับตายแน่นอน ทางที่สองหนีกลับเงียบๆ ก็โดนตามล่าข้อหากบฏอยู่ดี ทางที่สามประกาศเอกราช เปิดสงครามเต็มรูปแบบกับมหาอำนาจอันดับหนึ่ง ทางไหนก็เสี่ยง ทางไหนก็นรก แต่ท่านเลือกทางที่ สาม ไม่ใช่เพราะท่านอยากเป็นฮีโร่ แต่เพราะมันเป็นทางเดียวที่มีโอกาสรอดแม้จะริบหรี่ก็ตามครับ
ท่ามกลางแม่ทัพนายกองทั้งไทยและมอญ พระนเรศวรทรงหลั่งน้ำทักษิโณทก หรือน้ำศักดิ์สิทธิ์ ลงเหนือแผ่นดินเมืองแครง แล้วเปล่งวาจาที่สั่นสะเทือนไปถึงหงสาวดี นับแต่นี้ไป กรุงศรีอยุธยากับกรุงหงสาวดี ขาดจากกันตราบชั่วกัลปาวสาน ประโยคนี้ไม่ได้พูดด้วยความสะใจนะครับ แต่พูดด้วยความเด็ดเดี่ยวที่เยือกเย็น การเทน้ำลงดินในความหมายโบราณ คือการเชิญพระแม่ธรณีมาเป็นพยานว่าพันธสัญญาความเป็นนายบ่าวได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีหลังจากเทน้ำไม่ใช่งานฉลองนะครับ แต่มันคือ The Great Exodus หรือการอพยพครั้งใหญ่ครับ พระนเรศวรประกาศให้คนไทยและคนมอญที่อยู่ที่นั่น เก็บของด่วน ต้องรีบกวาดต้อนผู้คนข้ามแม่น้ำสะโตงกลับเข้าไทยให้เร็วที่สุด เพราะทันทีที่ข่าวนี้ไปถึงหูพระเจ้านันทบุเรง กองทัพพม่าจะไล่ล่าตามมาทันที มันคือการหนีตายที่แข่งกับเวลา มีทั้งเด็ก คนแก่ ผู้หญิง พระนเรศวรต้องสวมบทเป็นผู้คุ้มกัน หรือการเดียน คอยระวังหลัง ยิงปืนข้ามแม่น้ำสะโตงเพื่อสกัดข้าศึก พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง นี่ไม่ใช่ภาพเจ้าชายขี่ม้าชมเมืองนะครับ แต่เป็นแม่ทัพที่หน้าดำคร่ำเครียด แบกชีวิตคนนับหมื่นไว้บนบ่า การประกาศอิสรภาพที่เมืองแครงเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะในมุมมองของคนทั่วไป เพราะหลังจากวันนี้อยุธยาจะไม่มีวันสงบสุขอีกต่อไป กองทัพพม่าจะยกมาถล่มระลอกแล้วระลอกเล่า เหมือนการไปแหย่รังแตนยักษ์ พระนเรศวรทราบเรื่องนี้ดีครับ ท่านรู้ว่าท่านกำลังพาคนไทยเข้าสู่สงครามที่ยาวนาน แต่ท่านก็รู้เช่นกันว่า ถ้าไม่ทำวันนี้ก็จะไม่มีวันหน้าอีกแล้ว คุณผู้ฟังครับ ความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ใช่การไม่กลัว พระนเรศวรอาจจะกลัว กลัวว่าอยุธยาจะถูกเผาอีกครั้ง กลัวว่าประชาชนจะล้มตาย แต่ท่านก้าวข้ามความกลัวนั้นไป เพราะท่านตระหนักความจริงข้อหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ปิดท้ายตอนนี้ครับ อิสรภาพไม่ได้มาจากความกล้า แต่มันมาจากวันที่ความกลัวมันไม่มีความสำคัญอีกต่อไป เมื่อคุณกลัวการเป็นทาสมากกว่ากลัวความตาย เมื่อนั้นล่ะครับ คือวันประกาศอิสรภาพของคุณ